สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหมูกรอบลูกเต๋านะคะเนาะ ก่อนอื่นเราก็ค้างน้ำให้เดือดก่อนค่ะ แล้วก็เอาหมูมาทำความสะอาด ล้างหมูให้สะอาดค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือชมพู แล้วก็เอาหมูเราลงไปต้มค่ะ ต้มประมาณ 40 นาทีค่ะ แม่นิ่มต้มประมาณ 40 นาที พอหมูสุกแล้ว เราก็เอาหมูมาจิ้มหนังให้พรุนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจิ้มจิ้มจิ้มลงไปเลยค่ะ ยิ่งพรุนยิ่งกรอบ จิ้มให้ทั่วหนังหมูเลยค่ะ ทั่วแผ่นเลย พอจิ้มเสร็จแล้ว เราก็เอามาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้น พอได้แบบนี้แล้วก็เฮ็ดเป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ ไผมักน้อยมักใหญ่ก็ตามใจชอบเด้อค่ะเด้อ เอาตามสะดวกค่ะ ค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาเตรียมลงหม้ออบ เสียงก็สิเซ็กซี่นิดนึงเด้อค่ะ <laughs> อบประมาณ 40 นาทีค่ะ ถ้ามันเหลืองบ่ทันพอตามที่เราต้องการเพิ่มไฟได้อีกค่ะ อุณหภูมิก็สิอยู่ที่ 225 ค่ะ เนี่ยอบเสร็จแล้ว ก็สิได้สีแบบนี้ เราก็เตรียมน้ำมันทอดค่ะ ทอดแบบนี้สิกรอบคูณสองเลยค่ะ ทอดอีกรอบอะ หรือไผสิกินเลยก็ได้ค่ะ อันนี้แม่นิ่มเอามาทอดอีกรอบค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ตำซั่วใส่เม็ดสะตอกับหมูกรอบเฮานะคะเนาะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ
นะครับแซ่บๆเหมือนกันครับ
กรอบ หมูกรอบต้องกินกับตำซั่วตำถั่วแซ่บเข้ากัน เสียงดีคือเก่ามื้อนี้
อืม
<laughs> เสียงหมอลำซิ่ง เอา
โอ้เส้นหยาไปว่ะ
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
ส้มตำก็แซ่บเลย สุดๆเลย
หมูกรอบเนี่ย ไผบ่อยากเอาไปทอดก็ได้เด้อค่ะ กรอบคือกันแต่ว่าเอาไปทอดนี่กรอบคูณสอง บางเที่ยแม่นิ่มขี้คร้านทอดอีกก็ กินเลยค่ะอบแล้ว วิธีทำน่ะค่ะมีคนถือกล้องให้เราก็เฮ็ดง่ายอยู่ค่ะเฮ็ดสะดวกบางมื้อเพิ่นก็บ่ว่างเนาะค่ะเนาะไปส่งลูกส่งเต้า
มีโอกาสเดี๋ยวที่ทำดูๆบ่อยๆ
แม่นิ่มก็เฮ็ด ซุมื้อนี้ไว้ท่าจั่งซี้กลับมาก็มากินแหมค่ะ หมูซุมเราอบสุกแล้วอะ เราบ่ทอดเบิดก็ได้ค่ะยามเราสิกินก็เอามาทอดอีกเอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ กรอบแซ่บคือเก่า มีคนถามว่ายามกินเจ้าคือแข็งคักแท้ว่าซั่น
ย่ำ
เอาบอกเขาเจ้าไปดิมันเป็นหยัง
ย่ำย้อยของข้านะ
คือแกงใส่คักแท้
ต้อง ไม่ใช่เหรอ ถ้ามันย้อย ตรงๆนี้เด้
พอมันคือแข้งใส่คักแท้มาเถอะ
ยันบ่เข้าปากนะ
แล้วถนัดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ เขาสิไปแข้งคือเพิ่นก็แข้งบ่ได้บัดนี้
อืม
ขอบพี่ที
กรอบสนั่นจอแท้
เส้นหมกหุ่งทั้งยำ ทั้งยำทั้งขูด <laughs> สองแบบ สวยสวย มักหนังมันเนาะ
อืม กรอบอยู่
เอา
สุกน้ำเลย
ตำหุ่งแซ่บ
แม่น <coughs> น้ำนี่มันแซ่บ
กินหนังมันก่อนค่ะเนื้อไปกินที่หลังก่อน
อืม
ส่วนเอา
อืม
แซ่บ แซ่บมากเลยค่ะ เป็นหวัดก็กินแซ่บคือเก่า
อืม อืม
พ่อบ่ ผู้คนมักสด มันไหลไปทางไหนบูน้ำมันน่ะ พี่น่ะ อยู่ทางพัก
อืมสดแต่ก็มันจะตัว อืมอืม
เอาละเด้อค่ะบัดนี้อิ่มแล้วเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็อหย่างติดแก้วมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ